Take control of my whole body. Just a touch of your love, just a touch of your love.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราวันนี้มาพบกับพวกเรา
อีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปช็อปกันที่สถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ฮิตมากที่แบบว่าพวกวัยรุ่นหรือนักศึกษาเนี่ยชอบมากัน ก็คือย่านสยามนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตามมาแต่อันนี้ไม่รู้ว่าซอยอะไร มันจะแบบว่ามีบูธเสื้อผ้าตั้งอะไรนะคะแบบว่าข้างสยามอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างบของเรานะคะ แค่600 บาทมันไม่มากพอที่ต้องไปช็อปแบรนด์ในสยามอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมา
เสื้อหมา อะไรแบบเสื้อหมา ตัวเล็ก
PMB.com.
ๆขอโทษค่ะแล้ว
เราสามารถแขกรับเชิญของเรา
ต้องโดนแล้ว รับเชิญทุกงานแหละทุกคลิป
มันไม่เหมือนกันเนาะ
กระดุมแบบนี้
ต่างกันตรงขอบเอวอะ
ต่างกันที่กระดุมด้วย
เออ อันเนี้ย
ตัวเนี้ยค่ะ เย้เท่าไหร่คะ แม่เท่าไหร่300 บาท
ใส่แล้วสวยที่สามมาก แล้วเล่นนะลูก
Want me do my two step.
นี่พอเราเข้ามานะคะทุกคน มันก็จะนี่มีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ
PremiumBeat.com.
Premiumbeat.com.
ที่ไหนดี
สีนี้ ทุกคน190 บาทได้
ไม่เกิน รู้สึกว่ามันแน่นจริงๆมันแน่นไปนิดนึงอะ แต่ลองไปถามเขาว่ามีไซส์อื่นไหม
ร้านนี้นะทุกคน นี่ IG พี่เขาสวยมากเสื้อผ้าสวย ไปนี่ค่ะดี
เอ้ยใส่ได้
อย่าแกง
ไม่แกง
เฮ้ยน้องใส่ได้
เอาแล้วไม่ให้แบบไปเปลี่ยน
ตัวนี้ ใช่ตัวนั้นดีกว่า
อุ้ยแต่ตัวนี้ก็อยากได้
เฮ้ยต้องสองแล้วไหมอ่ะ เกินงบ ตอนนี้โดนกันแล้วนะคะคนละหนึ่งตัว
300 บาทนะคะงบเราหมดพอดี
โดนแล้วนะคะ ไหนน้องโชว์ของหน่อย
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ซื้อครบแล้วนี่ ในงบ600 บาทนะคะโดยที่ไม่ขาดไม่เกินนะในคลิปนี้แต่เรานะคะก็จะเอาเสื้อผ้าที่เราได้เนี่ยมา mix and match กับเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ให้ดูนะคะในท้ายคลิป Try On นั่นเองสำหรับวันนี้
ก็
เรา
ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมเลยนะคะทุกคน
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง